Very blue for you, I smashed the stars and put them on display. Forever I will stay. Black paper moon, you believe in me, I always.
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรเนี่ย อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ Dive Buck เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง สี่จุดห้า จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ไอ ดี Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ Dive Buck ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วย สวัสดีนักล่าวิญญาณนะครับที่อยู่ในโลกแห่งเวทมนต์ เวทมนต์ตรงไหน โลกแห่งวิญญาณทุกคนเลยนะฮะ อยู่ผมซินครับผมจากช่อง maoukuma Channel ฮะ เราอยู่กันใน Roblox Soul Eater Resonance นั่นเองนะฮะแหม่กลับกันมาอีกแล้วคลิปที่ สอง ก็ตามสัญญาฮะที่ผมเคยบอกไว้ว่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาวุธทั้งหมดภายในเกมนะฮะ ทั้ง สอง รูปแบบเลยก็คือรูปแบบที่เอ่อเป็นแค่อาวุธเฉยๆกับรูปแบบที่มีคนใช้อาวุธอยู่นะฮะ ก็ก่อนจะเริ่มกันฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับคลิปที่แล้วจริงๆผมควรจะแจกตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือโค้ดทั้งหมดนะครับที่ออกมาในตอนนี้นะฮะ ถามว่าโค้ดเนี่ยได้อะไรนะครับ โค้ดเนี่ยจะได้พวกของที่เราจะมา spin นะครับ พวกนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น spin weapon spin soul color หรือว่า spin type นะครับ เราสามารถมาเอ่อสปง spin อะไรได้พวกนี้นะฮะ โอเคครับผมวิธีใส่โค้ดง่ายๆฮะ ก็ให้เรากดที่ enter ตรงนี้นะครับ enter code นะเราก็ใส่โค้ดไปเลยนะครับ แล้วก็กด enter เราก็ได้แล้วนะครับนะ มันก็จะบอกนะครับว่าเราได้อะไรบ้าง ก็เดี๋ยวโค้ดทั้งหมดผมจะขึ้นให้ด้านข้างแล้วกันเนาะว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับนะอาวุธชิ้นแรกเลยก็คือเคียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทั้งคนใช้และก็คนที่เป็นอาวุธด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนใช้เนี่ยนะครับจะชื่อว่ามากาอันบานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวละครเอกนะครับของเรื่อง Soul Eater ในภาคแรกเลยนะครับส่วนอาวุธเนี่ยที่เป็นเคียวเนี่ยชื่อว่า Soul Eater Evan นะครับก็เป็นพระเอกของเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นคู่หูนะครับคู่หูพระเอกกันเลยนะครับสองคนนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันฮะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวฝั่งอาวุธกันก่อนนะครับนะโอเคทุกคนครับมามาดูฝั่งอาวุธกันก่อนครับผมอันนี้เป็นอาวุธเคียวนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าอาวุธเคียวสามารถทำอะไรได้บ้างมี skill อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้า stat กันก่อนเป็นฝั่งอาวุธนะอัพ soul ไปห้าร้อยหกสิบครับผมแล้วก็เลือดอีกสองร้อยห้าจริงๆยังมี point อีกนะครับอัพ soul ไปก็ได้นะครับแล้วแต่เลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับท่าฟันของเจ้าเคียวอันนี้เป็นยังไงมาดูกันฮะอันนี้เป็นท่าฟันปกติครับผมฟันจะเป็นสามรูปแบบนะครับฟันซ้ายฟันขวาแล้วก็ฟันด้านบนนะครับก็คือตบนั่นเองแบบนี้เลยนะฮะอย่างเฟี้ยวนะครับเรามาดูท่า Q กันก่อนท่า Q เป็นอะไรมาดูกันฮะกด Q หัวนะเป็นการสร้างรอยแยกนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูท่าฟันกันปั๊บปั๊บ ปั๊บนะฮะโอเคฟันก็ค่อนข้างจะใกล้อีกนะเพราะว่ามันมีแต่ใบมีดออกมาที่มือมันไงโอเคตายโหงไปแล้วและเลือดกูโอ้เกือบเล็ดนะครับท่า Q ผ่านไปเดี๋ยวมาดูท่า E กันบ้างฮะท่า E ก็จะเป็น นี่ฮะเป็นการพุ่งทะยานไปครับผมกด Q อีกรอบหนึ่งนี่เลยปล่อยรอยแยกไปตบกูแล้วกูมันตบกูโอ้ยโอ้ยโอเคทุกคนงั้นกูตบไอ้ตัวนี้ละกันนะครับ ซอมบี้อาจจะโหดเกินไปสำหรับผมขอดูท่า E อีกรอบหนึ่งฮะเป็นการพุ่งแบบนี้เลยครับผมพุ่งไปเสียบนะนะครับต่อไปมาดูท่า F กันดีกว่าฮะเป็น ultimate นะครับท่า F นะครับอู้เป็นการเหมือนนะครับอัญเชิญนะอัญเชิญใบมีดออกมานะครับรอบๆตัวเออเท่ว่ะไม่มากนะครับแบบนี้ นี่เลยโอ้โห นะครับแล้วเราก็สามารถแดกโซได้ส่วนตัวผมชอบท่า E นะครับเพราะว่าท่า E เป็นการเอาไว้เดินทางหรือว่าเอาไว้หลบหนีได้ด้วยนะฮะส่วน combo ของมันก็จะเป็นนะฮะให้ผมเดาก็น่าจะเป็น F ก่อน Q นะฮะแล้วก็ E นะครับประมาณนี้นะสำหรับ combo ของมันนะครับโอเคมามารีวิวฝั่งของการที่มีผู้ใช้อาวุธกันบ้างกับผมนะอันนี้ผมก็เลเวลห้าสิบแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟันปกติกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะฟันปกติก็จะเป็นอย่างเงี้ยอาวุธอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะฟันไกลมากๆนะครับนะแต่จะฟันโดนได้เนี่ยเราต้องใช้ skill ก่อนนะครับงั้นมาดู skill Q กันก่อน skill Q จะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นปาดแล้วก็ warp ไปด้านหน้าครับผมนะตายโหงเลยเดี๋ยวมาดูท่า E กันครับท่า E ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นการเสยคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับขอดูอีกรอบหนึ่งท่า E ประมาณนี้ฮะเสยคู่ต่อสู้แบบนี้เลยนะครับตายโหงเลยนะครับเนื่องจากว่าแรงเกินส่วน skill F ฮะเป็น skill เหมือนทุบพื้นนะครับนะมันจะแยก damage เป็นสามทางแบบนี้ นะครับตุ้มประมาณนี้ฮะโอ้โหแรงสุดเลยนะนะครับใน combo ของผมเนี่ยก็จะมีนะครับ E F Q นะครับแบบนี้ E ก่อนแล้วก็ F นะครับแบบนี้แล้วก็ Q นะครับเป็นการปาดไปแล้วก็หนีแบบนี้ฮะ โอเคประมาณนี้ครับผมแล้วก็ท่าฟันก็จะประมาณนี้นะครับ damage รุนแรงอยู่โอเคประมาณนี้ฮะสำหรับอาวุธเคียวสุดหล่อเท่นะครับ damage แรงมากอย่างเท่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอาวุธต่อไปกันครับโอเคครับมาที่อาวุธต่อไปฮะที่ผมสุ่มได้เมื่อกี้นะครับเป็นอาวุธที่เรียกว่าอะไรดีผมจะเรียกมันว่าอะไรดีฮะอาวุธชิ้นนี้ดาบคู่เคียวคู่เออน่าจะเป็นเคียวคู่มากกว่าเนาะจริงๆแล้วดาบนี้นะเป็นของไอ้แบ็กสตาร์โฮชินะครับเป็นบุตรชายของมือสังหารไวท์สตาร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูว่าหน้าตามันหล่อเท่ขนาดไหนนะครับไอ้ตัวนี้ค่อนข้างจะกวนส้นตีนเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะหายากพอสมควรในเกมนี้นะครับเออหลายหลายคนบอกว่าเป็นมันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะแรงที่สุดนะครับแล้วก็เป็นอาวุธที่เท่ที่สุดด้วยซึ่งเท่ยังไงนั้นเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเรามาดูท่าฟันกันก่อนนะฮะสำหรับในช่วงที่เป็น weapon เฉยๆนะครับการโจมตีของมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะหนึ่ง สอง สามครับผมก็จะเป็นฟันซ้าย ฟันขวาแล้วก็จ้วงแม่งทั้งสองเลยนะครับก็เราไม่สามารถจ้วงกับไอ้พวกนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าเราต้องใช้ skill ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดู skill กันก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะไม่โจมตีมันก่อนเนาะกด skill มันก่อนฮะกด Q นะครับเฮ้ยจะแฮปอุ้ยเป็นการเปลี่ยนตัวเองนะฮะเป็นดาวกระจายนั่นเองอันใหญ่เบ้อเร่อเลย ดาวกระจายมันโคตรใหญ่เลยมาดูกันนะเฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บปาดน้องไปฮะห้าร้อยแปดสิบโอเคนะครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งท่า Q ฮะนี่เลยโอ้ยอยากกันนารูโตะนะครับโอเคทุกคนครับมาผมมาอ่าที่สุสานกันอีกรอบหนึ่งผมว่าเราต้องลองกับพวกนี้แล้วฮะไอ้พวกนั้นมันกระจอกเกินไปเดี๋ยวผมขอมาดูท่า Q กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับท่า Q ก็จะเป็นการปาดาวกระจายอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะโดนสองต่อด้วยก็คือเราตอนที่เราโยนไปเนี่ยมันก็โดนหนึ่ง damage เนาะแล้วก็ตอนกลับมาก็อีกหนึ่ง damage อย่างนี้นะครับปุ๊บห้าร้อยแปดสิบแล้วก็กลับมาปุ๊บอีกห้าร้อยแปดสิบนะฮะส่วนท่า E ฮะ ชุบเป็นการขังคู่ต่อสู้ฮะแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ stun ด้วยเป็นอะไรที่เท่มากๆเลย พอก่อนหยุดก่อนต่อไปมาดูท่า F กันฮะก่อนกูจะตายกดท่า F ครับผมจะเป็นการ พาเอาดาบออกมาแล้วก็เหวี่ยงครับผมนะเป็นคลื่นพายุนะครับท่าอย่างกับโซโลนี่กูขังก่อนเลย นี่ตายไปซะไอ้โง่ ซึ่งไอ้ตัวนี้เขาเนี่ยจะใช้อาวุธหลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซ่ดาวกระจายเป็นดาบคาตานะนะครับเป็นเคียวคู่อีกนะฮะแม่งเอ้ยโคตรเท่อีกรอบนึงฮะท่า F มาดู damage กัน นะครับไม่โดนว่ะ น่าจะต้องใช้ skill ก่อนฮะ เฮ้ยจะแฮปประมาณนี้ปุ๊บแล้วก็ขังมันปุ๊บแล้วก็กดท่า F หวดไปโอ้โหห้าร้อยแปดสิบรัวๆเดี๋ยวเราไปดูฉบับรวมร่างกันดีกว่าว่าเท่ขนาดไหนไปดูกันฮะโอเคครับทุกคนครับมาอยู่ที่อาวุธชิ้นสุดท้ายกันนะฮะกับปืนคู่นั่นเองนี่เลยนะฮะนี่คือปืนคู่นะครับผู้ใช้ก็คือเดสเดอะคิดนั่นเองนะลูกชายของยมทูตนะครับเป็นผู้ใช้อาวุธปืนปีศาจนั่นเองอาวุธชิ้นนี้ก็จะมีชื่อว่า Twin Demon Gun หรือเปล่าน่าจะไม่ผิดนะปืนคู่ปีศาจนั่นเองนะครับส่วนไอคนที่เป็น weapon เนี่ยนะครับเป็นสองพี่น้องนะครับคนแรกชื่อว่าอลิซาเบธลิสทอมสันนั่นเองนะฮะเป็นพี่นะครับส่วนอีกคนหนึ่งชื่อว่าแพทริเชียแพตตี้นะฮะทอมสันนะครับเป็นคนน้องเนาะเออก็จะเป็นอาวุธปืนคู่อย่างนี้เลยซึ่งเป็นตัวละครที่แม่งอย่างหล่อหล่อเท่กวนตีนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการยิงของมันก่อนยิงแบบนี้หนึ่งสองก็จะยิงรัวๆแบบนี้เลยนะครับเป็นอาวุธที่เอาไว้เอาไว้ใช้ฟาร์มได้ดีเหมือนกันนะอันนี้นะฮะเดี๋ยวลองยิงดูฮะยิงซอมบี้ยิงยิงนะฮะยิงยิงนี่ครับซอมบี้ไม่สามารถทำอะไรเราได้ยกเว้นว่ามันใช้ skill ปาหลุมศพมันนะแล้วก็ยิงไปรัวๆเลยฮะยิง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 อ้าวเด้งเด้งเด้ง มาดูที่ skill Q ของมันดีกว่าฮะกด Q เปี้ยวนะครับโอเคเป็นการม้วนตัวยิงนั่นเองนะฮะ อ่าอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งให้โดน monster ด้วยครั้งนี้นะครับกด Q เปี้ยวนะฮะห้าร้อยแปดสิบอีกแล้วนะครับอย่างแรงนะฮะโอเคเราก็ยิงปกติไปด้วยนะครับแล้วก็ม้วนตัวไปด้วยแบบนี้ ต่อไปฮะ skill E ครับผม skill E เป็นอย่างนี้นะครับเป็นท่าเหมือนอารมณ์ชาร์จปืนนะครับแล้วก็ยิงออกไปนะครับเป็นคลื่นพลังเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะสำหรับท่านี้กด E ฮะเฮ้ยจับนี่เลยห้าร้อยแปดสิบอีกแล้วนะแล้วก็ม้วนยิงม้วนยิงต่อไปเป็นท่า F ครับผมมาดูท่า F กันแบบนี้นะครับท่า F จะเหมือนเป็นการแบบ one shot หรือเปล่าแบบยิงรัวๆปุ๊บหรือว่ามันต้องกดค้างวะทุกคนเดี๋ยวผมลองกดค้างดูดีกว่านะว่ามันกดค้างได้หรือเปล่านะ skill เมื่อกี้เนี่ย กดค้างฮะเฮ้ยเป้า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 โอเคมันกดค้างนี่เองสำหรับ skill นี้ โอเคกูรู้เรื่องแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะหวดแบบรัวๆปุ๊บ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  ปั๊บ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 โอเคนะประมาณนี้นะสำหรับเอ่ออาวุธปืนนะเป็นอาวุธที่ผมชอบที่สุดแล้วมั้งในเรื่อง Soul Eater นะครับนะเพราะมันเท่มากๆเลยเดี๋ยวไปดูตอนรวมร่างกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับโอเคครับทุกคนครับมาถึงผู้ใช้กันบ้างฮะนี่ครับผมนะวิธีการถือปืนของมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาบอกแล้วตัวนี้นะฮะอย่างเฟี้ยวขนาดถือปืนยังถือคว่ำลงกูละเพียงจริงเลยนะครับตอนพาปืนก็จะประมาณนี้ฮะเงาะเท่จัดๆนะครับเดี๋ยวมาดูการยิงปกติของมันกันก่อน ยิงปกติก็ค่อนข้างจะรัวเลยทีเดียวนะครับนะรัวมากมาเด้มาเด้มาเด้ยิงนะฮะยิงโอ้นัดละร้อยอะนะครับ นัดละร้อยเดี๋ยวผมขอกด Q เลยแล้วกันนะครับยิงอู้ท่า Q เป็นการยิงพลังเสริมออกไปเดี๋ยวมาดูท่า Q กันครับแบบนี้ เกี่ยวแบบนี้เลยฮะโอเคปล่อยไปไม่รู้ว่ากดค้างได้หรือเปล่านะท่านี้มาดูกัน หืด ไม่ได้นะครับสำหรับท่านี้นะเป็นการเหมือนปล่อยขึ้นออกไปนะครับแล้วเหมือนมันจะเล็งคู่ต่อสู้ด้วยป่าวะ โอ้โคตรเฟี้ยวต่อไปท่า E ฮะโอเคท่า E เป็นการนี่ฮะล็อกคู่ต่อสู้แล้วก็ยิงโอ้โห โคตรเท่ใช้ท่า E อีกรอบนึงฮะ E ครับผมปุ๊บปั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 ๊บนี่ อู้มันจะเท่ไปไหนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเรื่องความเท่เนี่ยให้ไปเลยล้านเต็มสิบนะครับสำหรับตัวนี้ เท่เกินต่อไปฮะท่า F ครับผมท่า F เหมือนจะเป็นเอาปืนไอรอนแมนออกมานะครับแบบนี้มันจะแฮป เราสามารถกดค้างได้ด้วยนะสำหรับท่านี้นะครับนะ สามสองหนึ่งยิงมันเพียวโอ้โหพันกว่า damage พันกว่าแล้ว combo กับ E ครับผมตบตบนี่นี่นี่ยิงยิงยิงนี่แล้วกด Q ยิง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 แล้วก็เอาปืนไอรอนแมนออกมาหวดไป นะฮะโอ้โห อย่างเท่เลเวลกู up เลยประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับ นะอาวุธทั้งหมดนะครับแล้วผมก็ลืมรีวิวนะครับนะพวกร่างปกติของมันเลยนะครับกด Q ก็จะเป็นการเอาไปบีบหัวชาวบ้านก็นะฮะกด E ก็เป็นโฮล่านะครับ ถ้าโฮล่านะประมาณนี้นะครับส่วน skill F ก็จะเป็นการเสยหน้าคู่ต่อสู้แบบนี้เลยกูเสยหน้าอาวุธตัวเองเป็นไงล่ะถ้า Q เป็นการไปบีบหัวเขานะ โคตรเจ๋งนะครับถ้าชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อให้พลาดคลิปดูใหม่ๆฮะเจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการแล้วกันนะครับจริงๆมันจะมีเรื่องของการ evo อาวุธอีกนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะไอ้ skill R ตัวนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับไปฟาร์มต่อแล้วนะฮะกูต้องเลเวลร้อยให้ได้ bye